สวัสดีครับ สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม อยู่ที่เกียรติฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาชมนกกระจอกเทศ ไซส์1 ปีกันนะครับผมไซส์นี้จะเป็นสายพันธุ์คอน้ำเงินนะครับนี่เพื่อนๆท่านใดที่ อยากได้นกกระจอกเทศสายพันธุ์คอน้ำเงินนะครับผมที่เกียรติฟาร์มมีจำหน่ายนะครับผมนี่ชุดนี้เลยครับผม จะเป็นผู้2ตัว แล้วก็เมีย3ตัวครับ ชุดนี้เชื่องเชื่องเลยครับ จับได้นะครับผมนี่ดูสิ อันนี้เป็นตัวเมียครับนี่ขนตัวเมียออกแล้วครับผมนี่ ขนสวยงามนี่ขนตัวเมียออกนี่ขนตัวเมียออกนะครับผมนี่ โหนก1 ปีขนออกแล้วครับผม นก1 ปีขนจริงออกแล้วครับผมนี่โอ้โหสวยๆเลยนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ก็ทักสอบถามเข้ามานะครับผม อันนี้จะเป็นไซส์1 ปีเป็นสายพันธุ์คอน้ำเงินครับที่เกียรติฟาร์มเรามีจำหน่ายนะครับผมชุดนี้เชื่องเหมาะสำหรับ การเอาไปทำที่เป็นคาเฟ่ ทำคาเฟ่ติดสวนติดไร่ติดนาหรือว่าเอาไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์หรือว่าเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะ ทำ เรียกลูกค้าได้เลยนะครับผมชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมก็กำลังหาบ้านใหม่ให้เด็กๆกันนะครับผมอันนี้ผมเดินเข้ามาอยู่ด้านในเลยนะครับผมนี่ เดินเข้ามาเล่นกับน้องๆได้เลยนะครับผม น้องเชื่องครับจับได้ทุกตัวแล้วก็ กินอาหารเก่งด้วยนะครับผมนี่ครับความสูงอยู่ที่ตอนนี้ก็อยู่ที่2 เมตรครับผมดูรั้วนี้ครับผมรั้วนี้2 เมตรนะครับผมเนี่ยเป็นตะแกรงไวเมดเป็นรุ่นนี้คือสูง2 เมตรก็คือถ้าเด็กๆยืดคอนะครับผม ถ้าเด็กๆยืดก็คือแบบ สูงเกินเลยครับผม อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับผม ส่วนนี้นางนี้เป็นตัวเมียครับนี่โอ้โหสวยๆครับผมในการกินอาหารก็กินง่ายๆตามสไตล์เกียรติฟาร์มนะครับผม ก็จะมีหัวอาหารมีลำแล้วก็ผักบุ้งสับละเอียดนะครับผมนกกินได้ทั้งวันเลยนะครับผม ชุดนี้สวยดีสวยงามสวยงามครับผมดูครับ เชื่องมากไม่เตะนะครับเด้อ ดูความสวยงามของเขานะครับผม นี่ครับเพื่อนๆท่านใดอยากได้ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับอยู่ที่ JT ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ครับผมเบอร์โทรศัพท์ 080-7499614 นะครับไซส์1 ปีสายพันธุ์คอน้ำเงินนะครับชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของเปิดแบ่งหาเจ้าของใหม่พร้อมจบส่งให้ได้ครับโอ้โหทำไมขนตัวนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่ ปกติไม่เคยมีนะครับนี่ ตัวนี้ไม่มีหน่อยนึง โอ้สวยสวยสวยนี่ครับผมแน่จะมาจิก มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเบิ่งเอาครับผม อยู่ JT ฟาร์มของเฮานะครับผม นี่ นกไม่มีตำหนินะครับผม นกก็คือแข้งขาก็คือปกติ ตามองเห็นปกติ คอไม่คด ขาไม่โก่งครับผม รุ่นนี้รอดตุยแล้วครับผม เอาไปเลี้ยงรอดตุยครับ ไม่มีคำว่าตุยแล้วนะครับผม รุ่นนี้ปีกว่าสูงขนาดนี้ก็หาดูเลยครับผม ปี 1 เดือนแล้วมั้งครับ นี่กำลังจะเข้า 1 ปี 1 เดือนแล้วครับ ดูสิ เราจับหน้าอกเขายังได้เลยนะครับผม ถ้าบางตัวถ้านกไม่เชื่องจับอย่างนี้เขาเตะเลยนะครับผม อันนี้นกเชื่อง นกเคยอยู่กับคนครับผม นี่ นี่ ถ้าจับหน้าอกนี่บางตัวเตะเลยนะครับนี่ เตะมาเลยขานี่เขาจะตึกเลย แต่เนี่ยนกมันเชื่องแล้ว จับไปเขาก็เฉยครับผม เหมือนกับว่าอยากเล่นกับเราด้วยซ้ำนะครับผม ดูต้นกล้วยครับผม <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง จิกกินเบิด กินเก่งครับผมพี่น้อง ดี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  ดูขาครับผม ดูขาครับผม นี่ ใครอยากได้ดูสิ โอ้โห เดินยังกับนางงามเลยอ่ะ สวยงามเลยอ่ะ ดูขาแต่ละตัวเวลาเดินครับผม นี่ขาไม่คดครับผม การเดินของนกกระจอกเทศที่เป็นปกตินะครับผม ดูสิ เดินสวยงามทุกตัวเลยนะครับผมนี่ อยากได้ทักมาครับผม อยากได้ทักมาครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม